ชาหมดแล้ว โกโก้นะคะ
จ้า
เติมชาก่อน เพราะว่าชาหมดแล้ว อันนี้ลูกค้าตักเกินเนี่ย
<laughs> ข่าวเกไปบอกเลย
<laughs> แกเข้าใจผิดแกตักมา2แก้ว
เอาไปกิน
เอาแก้วไหน
หยิบหลอดใหญ่นะคะ 25 บาทจ้า
เท่าไหร่กัน
หลอดใหญ่หลอดมุกนะคะ 25 บาทตังทอน ขอบพระคุณค่ะ อันนี้เป็นอะไรดีคะ
อันนี้เอาชาไทยค่ะ
ชาไทย
อันนี้ชาเขียวค่ะ
ชาเขียว
เอาตังค์อยู่ตรงเขาลืม เท่าไหร่คะ
2แก้ว70ค่ะ แก้วละ35ไซส์พิเศษ ไซส์ใหญ่ ชาไทยหนึ่ง แล้วก็อันนี้ชาเขียว ไซส์หนึ่งเขียวหนึ่ง จ้าพ่อค้ารับตังค์ด้วย
ได้ครับ
70 บาท 2 แก้ว มีนมไหม
อืม ได้อยู่
จ้ะได้อยู่ก็ใส่เลยจ้ะ และ หกตลอดเลย ฟองนมทางนั้นสวยกว่าเราอีก ฟองนมเราไม่สวย <laughs> ฟองนมเราไม่เย็น อันนี้ได้ค่ะ ฟองนมทางนั้นสวย เรารู้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาแก้วนี้ไปถวายเจ้าที่ เจ้าที่อยากทานแน่เลยเนี่ย ตักไข่มุกมาเผื่อด้วย
ถวายเจ๊บอกถวายแล้วเก็บด้วย
ใช่ก็ไปเก็บด้วยชาละหนึ่งสวัสดีค่ะ ไข่มุกตัวเองดูด้วยนะ ค้าตักจะหมดแล้วนะน่ะ